หนุ่มที่เข้ามาคุยนี่เป็นนอกวงการในวงการหรือยังไง
ก็ทั้งเพื่อนในวงการนอกวงการอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือเราไม่ได้แบบคือกรีนไม่ได้มีเวลาแบบไปเจอใครมากมายอะไรเงี้ยเราก็ทำงานตลอด
ส่วนใหญ่จะคุยในระดับไหนยังไงคะ
คุยแบบเพื่อนค่ะก็แบบเพื่อนไงคุยแกแกแกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีใครมาวินไหมคะ
ฮะ
มีใครมาวินเลยไหมคะตอนนี้
มีอะไรอ๋อ
มาวิน
อา
อ๋อ ยังค่ะยังค่ะยังไม่มีค่ะ
เรียกว่าโสดแล้วเนื้อหอมได้ไหม
ไม่นะก็ยังก็เหมือนเดิมอะค่ะก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีโอ้โฮอะไรรุมจีบอะไรขนาดนั้นไม่มีอะค่ะ
จริงๆพี่เคลลี่มีห่วงบ้างไหมคะเวลามีหนุ่มๆมาคุย
ห่วงไหมอันนี้กรีนก็ไม่ทราบเขาห่วงแหละค่ะเขาคงห่วงแหละแต่ว่าหลังจากนี้กรีนก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคือกรีนก็ไม่รู้ว่าชีวิตพี่เขาณตอนนี้เขาก็มีใครเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เหมือนพูดเหมือนแบบ
อย่างก่อนหน้านี้เรา
อืณตอนนี้นะคะกรีนแค่รู้สึกว่าณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็ยังคงอยู่แบบเนี้ยแต่อนาคตมันก็ไม่รู้อะบอกไม่ได้จริงๆคือเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้พี่เขาอาจจะเจอคนที่คลิกกว่าเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าเรามีที่โฟกัสใหม่เป้าหมายใหม่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เออ
ทำให้ตัดใจทางนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็จริงๆอยากไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะไม่อยากแบบไปซีเรียสกับว่าเราแบบจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันถึงจังหวะที่มีคนเข้ามาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราคุยแล้วเราถูกใจแล้วรู้สึกว่าเออมันโอเคนะก็อาจจะคุยกันไปเรื่อยๆแต่จะเพิ่มความสัมพันธ์เป็นถึงแบบเป็นคนสนิทมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
ค่ะ